เปิดคอมเมนต์แล้ว อิงอิงตอบชัด หลังโดนแซะทำจมูกที่ไหน รู้แล้วจี๊ดเลย เรียกว่าทัวร์ลงไม่หยุดหย่อนครับสำหรับอิงอิงอิงณภัสร์คู่กรณีของสาวธัญญ่าธัญญาเรศเมียหลวงลวงสังหาร หลังดาราสาวนะครับออกมาเปิดใจถึงความสัมพันธ์ของสาวอิงอิงกับเป๊กสัญชัยสามี โดยระบุเด็กนั้นอยู่ไม่เป็น และมาวุ่นวายกับลูกสาว จนทำให้ไม่สามารถอยู่เฉยได้ และต้องออกมาปกป้องลูกด้วยวิธีของตนเอง ส่งผลให้มีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องดังกล่าวอย่างมากมาย ทำให้แฮชแท็กอิงอิงและธัญญานะครับติดเทรนด์ทวิตเตอร์เมืองไทยในเวลาอันรวดเร็ว โดยเฉพาะสาวอิงอิงครับที่โดนดราม่าถล่มหนักทุกช่องทางโซเชียล จนเจ้าตัวนะครับต้องปิดทวิตเตอร์และปิดคอมเมนต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวกันเลยทีเดียว ล่าสุดนั้นวันนี้ครับสาวอิงอิงได้เปิดคอมเมนต์ใน ไอ จี เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีคอมเมนต์ปรากฏขึ้นให้เห็นเกือบ แปดร้อย ข้อความมาตั้งแต่เมื่อ สี่ วันที่แล้ว ซึ่งมีทั้งข้อความที่ให้กำลังใจ และแซะถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นอกจากนี้ครับยังมีผู้ใช้ ไอ จี บางคนนั้นเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์จมูกของสาวอิงอิง โดยถามว่าทำมาจากที่ไหนจะได้ไม่ตามไปทำ ซึ่งอิงอิงครับได้ตอบว่า บีบีคลินิกค่ะ ในขณะที่บางคนนั้นครับก็เข้ามาว่าอย่าลุกลามไปบูลลี่ถึงเรื่องหน้าตาเลย สำหรับ บีบีคลินิกที่สาวอิงอิงอ้างถึงนั้น ถือเป็นอีกหนึ่งธุรกิจของครอบครัวครับ โดยมีธัญญ่าธัญญาเรศและปุ๊กกี้ศินีนาฏเองตระกูลครับภรรยาและน้องสาวของเป๊กสัญชัย นางท่านผู้บริหารนั่นเอง เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ